สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel แหล่งเรียนรู้ทางด้านไอทีนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการแคปหน้าจอนะครับภายใน1นาทีนะครับผมโดยใช้คีย์ลัดนะครับแบบรวดเร็วเลยนะครับเพราะว่าหลายๆท่านนะครับก็ยังใช้โปรแกรมในการแคปอยู่นะครับหรือดาวน์โหลดโปรแกรมหรือใช้ Snapping หรือเครื่องมือ tool ต่างๆใน Windows นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับวิธีการแคปแบบง่ายๆนะครับให้คุณผู้ชมนะครับกดคีย์ลัดโดยใช้ปุ่ม Windows Shift S นะครับ3ปุ่มนี้นะครับกดพร้อมกันนะครับ พอกดพร้อมกันเห็นไหมครับ ทางระบบเขาก็จะมีนะครับโปรแกรมขึ้นมาให้นะครับเป็นโปรแกรมแคปนะครับหรือการตัดภาพนะครับในหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเรานะครับเช่นผมจะตัดเฉพาะ โลโก้นะอันนี้นะครับเนี่ยผมจะเอาปุ่มโลโก้เนี่ย เห็นไหมครับพอกดปุ๊บนะครับเขาก็จะขึ้นรูปตรงนี้มาให้เราคลิกที่รูปนะครับ ผมนี่เราก็จะได้รูปที่เราแคปหน้าจอมานะครับในการตัดหรือถ้า คุณผู้ชมนะครับจะตัดเพิ่มนะครับก็เหมือนเดิมครับ กดนะครับผม Windows Shift S นะครับผม เห็นไหมครับโปรแกรมของจะขึ้นมาหรือถ้าคุณผู้ชมจะปิดก็แค่คลิก แค่คุณผู้ชมคลิก ตรงพื้นที่ว่างครับโปรแกรมก็จะปิดไปนะครับผมเพียงแค่นี้เองครับอันนี้คือวิธีการแคปหน้าจอแบบง่ายๆนะครับผม วิธีการเซฟนะครับผมให้คุณผู้ชมนะครับไปด้านบนนะครับเป็นรูปเนี่ยครับ ครับเป็นตัวบันทึกนะครับกดตรงนี้นะครับผม แล้วก็บันทึกรูปไปเลยครับในที่นี้ก็พิมพ์ ชื่อรูปไปครับเช่นผมแคปนะครับแคปรูปนะครับจะตั้งไว้อย่างนี้เนาะ แล้วก็เซฟในไดรฟ์ที่คุณผู้ชมจะต้องการจะเซฟเอาไว้นะครับ ในที่นี้ผมจะเซฟตรงนี้นะครับกดเซฟเลย พอคุณผู้ชมกดเซฟเรียบร้อยนะครับในที่นี้ก็ไปเปิดดูนะครับรูปที่เซฟไปเมื่อกี้นะครับที่แคปเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเปิดดูก่อนเนาะ นี่ครับรูปที่ผมแคปเอาไว้ เมื่อกี้ครับเนี่ยครับรูปนี้ เนี่ยครับก็ได้รูปออกมาแล้วอันในที่นี้ผมทำเป็นตัวอย่างนะครับผมก็แคปรูปไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่อันนี้คือการแคปรูปโดยใช้คีย์ลัดแบบรวดเร็วนะครับภายใน1นาทีนะคุณผู้ชมก็สามารถแคป เจอรูปหน้าจอคอมได้เลยนะครับในโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับโดยการกด Windows Shift S นะครับ ปุ่มนี้นะครับ3ปุ่มนี้จะทำให้การใช้งานหรือการ ตัดภาพหรือเราจะไปเอาภาพมาจากเว็บนะครับเราต้องการบางส่วนนะครับก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับหรือแคป ทั้งหน้าจอเลยก็ได้นะครับผมก็สามารถทำได้เหมือนกันโอเคนะครับผมคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมเป็นการ ใช้เทคนิคนะครับ โดยใช้คีย์ลัดนะครับผม ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าผมจะมาสอนอะไรก็ คอมเมนต์บอกไว้ด้วยนะครับ ว่าอยากให้ผมสอนอะไรหรือ อยากให้ผมสอนเกี่ยวกับทางด้านไอทีต่างๆ หรือโน้ตบุ๊กนะครับ คอมพิวเตอร์นะครับ ก็บอกนะครับ คลิกไว้ได้เลยนะครับ คอมเมนต์ไว้ได้เลย ส่วนคลิปวันนี้นะครับ สวัสดีครับ